ศาลผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบเป็นปีที่ ห้าสิบเก้า ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยมายังผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละ และสร้างประโยชน์แก่ประชาชน และประเทศชาติมาโดยตลอด นับแต่จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงความสำเร็จของภารกิจ สามารถอำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ถือเป็นกำลังพลภาคประชาชนที่สำคัญ ในการปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายปกครอง ทหาร และตำรวจ ทั้งในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม การรักษาความมั่นคงของประเทศ รวมถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภัยจากธรรมชาติ รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทย กำหนดนโยบายไว้ชัดเจน ที่จะพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลภาครัฐ ปรับปรุงสวัสดิการ รวมทั้งสิทธิกำลังพล ให้มีความเป็นธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี จึงขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ เป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน ด้วยความภาคภูมิใจ จงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับความเชื่อถือศรัทธา และความไว้วางใจที่ได้รับจากพี่น้องประชาชน เพื่อรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของกองอาสารักษาดินแดน ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจบครบ ห้าสิบเก้า ปีในวันนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดอภิบาลประทานพร แก่ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากพยันตรายทั้งปวง เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญมั่นคงให้กับประเทศชาติสืบไป ในโอกาสนี้ ขอให้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงวีรกรรมแห่งวีรชนกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศชีวิต และเลือดเนื้อเพื่อความมั่นคง ผาสุกของชาติบ้านเมือง ขอให้ดวงวิญญาณของวีรชนทุกท่าน สู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ นายกองใหญ่ จารุพงษ์เรืองสุวรรณ ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน
ในนามตัวแทนของ หน่วยงานของส่วนราชการ รวมถึงพี่น้องประชาชน ก็คงต้องขออนุญาตได้ใช้โอกาสในวันอันสำคัญ วันอันมีเกียรติยิ่ง ของพี่น้องกำลังพลสมาชิก กองอาสารักษาดินแดน ได้เป็นตัวแทน ทั้งหน่วยงานส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนได้ ขอบคุณสำหรับความทุ่มเท ความเสียสละ ของพี่น้องกำลังพล สมาชิก กองอาสารักษาดินแดนทั้งจากกองร้อยอสจ ขอนแก่นและกองร้อยอสอ ของอำเภอต่างๆทุกอำเภอ ที่ท่านได้เสียสละในการปฏิบัติภารกิจก็เป็นหลายภารกิจ เป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระ ดังที่ได้กล่าวแล้วขอขอบคุณ ใน การเสียสละและก็ทุ่มเทปฏิบัติภารกิจของกำลังพล สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงาน วัน คล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดน ของจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย เดชะบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขอนแก่น ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ พี่น้องเพื่อนกำลังพล สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่านและครอบครัว ประสบความสุขความเจริญสำลิดผลใน สิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอขอบคุณครับ
กองผสมเอา ต้อง